การกลืนพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้พุทธศาสนาของเราล่มสลายไปจากอินเดีย แต่ถามว่ามันเป็นปัจจัยหลักไหมเปล่า ปัจจัยหลักก็คือเราก็คือมีความผิดพลาดในตัวของเราเองนั่นแหละจากหลายหลายประการ แต่ว่ามันก็จะมีปัจจัยหลายปัจจัยที่ทำให้พุทธศาสนาเราหายไป หนึ่งในนั้นก็คือการ นับเอาพระพุทธเจ้าของเรากลายเป็นปางอวตารหนึ่งของพระกฤษณะ วัดบุพพารามเมื่อวานเราเห็นปะคะ คนที่เข้าไปดูแลวัดอะก็คือพราหมณ์ มันจะมีการคอนฟ lict กันระหว่างพุทธพราหมณ์ พุทธฮินดู ฮินดู มุสลิม มุสลิมเชน เยอะมากเพราะว่าในประเทศอินเดียที่เปลี่ยนเป็นพารสแล้วอ่ะ <coughs> เขาค่อนข้างมีความ controversial อ่ะคือเขาค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างหลากหลายค่อนข้างสูง คือเขาจะมีศาสนาหลักคือฮินดู มุสลิม พุทธเราก็หลักไหมก็หลักแหละ แล้วก็ซิก แล้วก็จะมีหลายศาสนาย่อยที่เป็นแบบศาสนาท้องถิ่นอีกเยอะแยะมากมาย ศาสนาหลักของเขาสมัยก่อนไม่ใช่ฮินดู แต่มันเป็นศาสนาพระเวท ฮินดูเนี่ยเป็นศาสนาที่เพิ่งเกิดมาในช่วงสมัยหลัง ตั้งแต่ตอนที่พุทธศาสนาของเราอ่ะมา disruption เขาก็คือมาสร้างความตระหนักว่าพระเวทมันจะอยู่แบบนี้ไม่ได้นะ ศาสนาดั้งเดิมของเขาคือศาสนาพระเวททุกคนก็น่าจะรู้จากเหมือนกับว่าสมัยก่อนนะคนเนี่ยอย่างอาวินอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นพวกดราวิเดียน มันมีวัฒนธรรมก็คืออารยธรรม โมเฮนโจดาโรแล้วก็ฮารัปปามันอยู่ทางเหนือ พวกอารยันน่ะคือพวกยุโรปนั่นแหละ ยุโรปเขาจะแตกเป็นสองสาย ฝั่งหนึ่งก็ไปยุโรปเหมือนอาจารย์อเล็กเซ่อะฝั่งหนึ่งก็คือไปยุโรปใช่ไหมแล้วก็ฝั่งหนึ่งจะเข้าอินเดีย แล้วก็คนพวกเนี้ยเขาได้เปรียบคือเขาอะใช้ม้าเป็น เขาจึงเป็นผู้บุกรุกบนหลังม้า และเข้ามารุกรานคนดราวิเดียนทั้งหลาย แล้วก็ทำให้พวกดราวิเดียนพวกคนดำอะต้องล่อยถอยร่นลงไปทางไปตรงกลางอินเดียจนถึงทางใต้ คนอารยันพวกเนี้ยเขามากับพระเวท พระเวทก็คือพระเวทไม่มีอะไรเลยค่ะ เป็นบทสวดบูชาเทพ แต่ปัญหาของการศึกษาประวัติศาสตร์อินเดียที่นักประวัติศาสตร์เขาคุยกันคือ มันไม่มีการบันทึกอย่างเป็นกิจจลักษณะเหมือนจีน ดังนั้นน่ะเขาจึงต้องไปหาสอดแหล่งความรู้ที่แหล่งอะที่มาที่ไปอะที่มันมีอะซึ่งสมัยนั้นอะมันมีแค่พระเวท อินเดียเขาเป็นประเทศที่สร้างชาติของเขาหล่อหลอมวัฒนธรรมของเขาผ่านวรรณคดี ไม่มีนะคะการบันทึกประวัติศาสตร์อย่างเป็นกิจจลักษณะเป็นเล่มๆ เขาจะบันทึกทุกอย่างผ่านวรรณคดี ซึ่งหนึ่งในคุณูปการสำคัญที่นักประวัติศาสตร์เขาให้เครดิตมากๆเลยก็คือวรรณคดีพุทธของเราคือวรรณคดีบาลี เพราะว่าวรรณคดีบาลีของเราอ่ะ มีหลักฐานชัดเจนว่า ช่วงนั้นกษัตริย์องค์นี้คือใคร กษัตริย์องค์นี้คือใคร เขาถึงได้คลูได้บทเหมือนกับได้คำใบ้ว่าในสมัยมหาชนบทอ่ะมันมีกษัตริย์องค์นี้นะที่ชื่อพระเจ้าพิมพิสารอะไรใดๆนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย พระเวทเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยนะนอกจากบทสวด เป็นบทสวดบูชาเทพ แล้วก็เทพก็คือธรรมชาติทุกอย่าง ปุ๊บ ในสมัยพระเวทอ่ะสังคมมันยังเป็นสังคมแบบชนเผ่า เมืองก็คือเผ่า ในเผ่าเผ่าหนึ่งอ่ะจะมีนักบวชแล้วก็ผู้นำเผ่าก็คือกษัตริย์ ดังนั้นมันจะมีผู้เล่นอยู่สองตัวที่เป็นผู้เล่นหลักก็คือวรรณะกษัตริย์แล้วก็นักบวช ซึ่งวรรณะกษัตริย์ก็คือทำหน้าที่ออกรบ ทำหน้าที่ไปตีเมืองอื่น สินค้าที่มีคุณค่ามากๆในสมัยพระเวทคือม้าแล้วก็ปศุสัตว์ ดังนั้นเขาจึงต้องขยายอาณาเขตเพื่อให้ได้ม้าเพื่อให้ได้วัว เพื่อให้ได้คนให้เยอะ โดยการที่จะไปตีเมืองแต่ละครั้งอ่ะเขาจะต้องให้พราหมณ์อ่ะบูชาทำพิธียัญชยบูชา เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่แม่น้ำคงคา เราจะได้เห็นการทำพิธีสองอย่างหลัก ก็คือการคงคาอารตีที่จะมีพราหมณ์หนุ่มน้อยอ่ะมาบูชาไฟ แล้วก็การเผาศพไอ้สองพิธีเนี้ยมีสืบทอดมาตั้งแต่สมัยพระเวท เวลาน้องฟ้ากับพี่แมนไป ในแต่ละเมืองจะพยายามเข้าไปที่วัดฮินดู แล้วก็เข้าไปดูว่า เขาทำอะไรกัน อย่างเช่นที่แบบปูเน่มันจะมีวัดทักทุเสใช่ปะคะ มันก็จะมีพิธีการบูชาพระพิฆเนศอ่ะ ก็เข้าไปต่อคิว แล้วก็ไปดูเขาว่าเขาทำการบูชากันยังไง อะไรนะ กุหลาบ ข้าว น้ำ นม โยเกิร์ต ทุกอย่างอ่ะ เป็นมีพื้นฐานมาจากพระเวททั้งนั้นเลย แล้วก็มีความหมายหมด ซึ่งยังไม่ได้อ่านเหมือนกัน ต้องไปหาอ่านว่ามันคืออะไรบ้าง ต่อ ก็คือในพระเวทอ่ะเขาก็บูชา พอสังคมมันเริ่มเปลี่ยนไปอ่ะ ทุกคนจะขอพูดถึงอันนี้นิดนึงวรรณะทั้งสี่อะค่ะ ที่เราคุ้นชินคุ้นเคยกันว่าอินเดียเป็นประเทศที่แบบมีการแบ่งวรรณะสูงมาก มันเพิ่งมาเกิดในช่วงพระเวทช่วงหลังยุคหลังๆนี่เองก่อนที่จะเข้าช่วงพุทธกาลไม่นานประมาณแบบ สมมุติว่าช่วงพุทธกาลอะประมาณ500ปีก่อนคริสตศักราช ไอตัววรรณะอะมันเกิดมาจากพระเวทที่ชื่อบทว่าปุรุสสุตะคำว่าสุตะแปลว่าบทสวด มันเกิดมาจากบทปุรุสสุตะที่แปลว่าที่มาที่ไปของมนุษย์ ทุกคนอะมาจากปุรุสะก็คือพระผู้สร้างคนหนึ่งก็คือพราหมณ์มาจากอะไรนะปากใช่ปะทำหน้าที่ท่องมนต์กษัตริย์มาจากแขนทำหน้าที่แบบไฟทำหน้าที่รบ ไวยสยะก็คือแพทย์อยู่ที่ท้องทำหน้าที่เหมือนกับหาเลี้ยง วรรณะสูงค้าขายปลูกผักสมัยพระเวทเขาปลูกผักทำ กสิกรรมทำปลูก ข้าวสาลีอะไรใดๆเขาทำหน้าที่เป็นแบบพวกชาวนาชาวไร่แล้วก็สูตรก็คือคนที่คอยทำงานรับใช้อีก3วรรณะหลัก ซึ่ง ในพระเวทอ่ะคนที่มีบทบาทคือ2วรรณะก็คือพราหมณ์กับกษัตริย์ แต่พอสังคมมันเริ่มขยายมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันเกิดการขยายตัวของเมือง ลักษณะกฎเกณฑ์ใดๆต่างๆที่พระเวทใช้ได้มันใช้ไม่ได้แล้วในสมัยมหาชนบท อย่างที่ทุกท่านแบบเหมือนกับเรียนในเรื่องบาลีกันใช่ไหมคะว่ามหาชนบท16แคว้นที่เราต้องท่องอ่ะ มคธะกาสีวัชชีเจตีอะไรนั่นน่ะอันนั้นน่ะคือแคว้นใหญ่ในช่วงสมัยมหาชนบทซึ่งการขยายตัวของเมืองตอนนี้มันทำให้พระเวทใช้ไม่ได้แล้วแล้วหนึ่งปัจจัยที่ทำให้พุทธศาสนาเกิดขึ้นก็คือการที่พวกไวยสยะคือพวกพ่อค้ากลายเป็นคนที่มีเงินขึ้นมา สมัยพระเวทอะไวยสยะไม่มีตัวตนเลยนะคะเป็นพวกวรรณะต่ำ เขาไม่ได้นับไวยสยะเป็นพวกแบบเป็นคนที่มีเหมือนกับมีศักดิ์มีสีเท่ากันเลยนะ เขาจะคุยกันอยู่แค่2ชั้นอะคือพราหมณ์กับกษัตริย์ แต่พอสมัยพุทธกาลพวกไวยสยะเกิดเป็นพวกเศรษฐีที่มีเงินขึ้นมา แล้วไอการบูชาพระเวทอะไอการบูชาทำยันชยพิธีบูชาใดๆอะ มันสิ้นเปลืองพวกเขาก็รู้สึกว่ามันไม่มีความจำเป็นและที่สำคัญคือเขากลายเป็นคนที่มีเงินขึ้นมาเขาก็เลยหันมาหาศาสนาทางเลือกอื่นซึ่งสมัยก่อนอะ มันจะแบ่งเป็น2สายก็คือศาสนาออร์โธดอกซ์ก็คือพระเวทแล้วก็ศาสนาเฮเทโรดอกซ์ก็คือพวก anti พระเวทก็คือพวกที่ไม่เอาพระเวทก็คือมีใครบ้างอะ พุทธ เชนอาชีวิกะอาชีวิกะนี่คือพวกแบบนักบวช ครูทั้ง6อะค่ะนับรวมเป็นกลุ่มอาชีวิกะซึ่งสมัยเนี้ยหายไปแล้วเป็นศาสนาโบราณที่สาบสูญไปเหลือแค่เชนอะ ดังนั้นน่ะพอพวก ไวยสยะก็คือพวกพ่อค้าเขามานับถือเรามากขึ้นพุทธมากขึ้นน่ะมันก็เลยให้ทำให้พราหมณ์พระเวทอะเขาเหมือนกับ ลาภสักการะมันหายไปเนาะ เขาก็เลยต้องเหมือนกับปรับตัวมันก็เลยมีการทุกเหมือนกับต้องพูดอย่างนี้ว่าพระเวทอะค่ะมันเป็นบทสวดที่แต่งขึ้นในตระกูลไปอ่านบทความมาเลยนะมันมีอาจารย์ชาวเยอรมันที่ชื่ออาจารย์ไมเคิลวิสโซ บอกว่าเขาศึกษาเกี่ยวกับตระกูลที่แต่งพระเวท พระเวทมันมีอยู่แค่ประมาณ10เล่ม 10 เล่ม 1 เล่มแต่งโดย 1 เผ่า 1 เล่มแต่งโดย 1 ตระกูล แล้วเก็บเป็นโนว์ฮาวภายในตระกูลสอนลูกหลานกันไปในแค่นั้น นักประวัติศาสตร์เขาตั้งคำถามว่าที่มันไม่มีการจดจานเป็นลายลักษณ์อักษรอะ หนึ่งเหตุผลก็เพราะว่าเขาอาจจะกลัวหรือเปล่าว่าถ้ามันมีการจดมันมีหลักฐานเป็นเล่ม แล้วมันหลุดออกไปอะ คนอื่นเขาก็จะสามารถมารู้โน้ตฮาวก็คือการบูชาตรงเนี้ยของตระกูลเขาได้ ดังนั้นในเมื่อพระเวทคืออำนาจเขาจึงหวงแหนอำนาจตรงเนี้ยไม่ให้หลุดไปที่ใคร สุดท้าย ไอตัวต้นฉบับอะไอตัว manuscript ของตัวพระเวทอะมันก็เลยหายไป มันก็เลยต้องไปหาไอที่เหมือนกับที่เขาจดกันมาชุด copy ในชุดหลังๆ ซึ่งมันก็อาจจะมีความผิดพลาดอะไรบิดเบือนไปบ้าง แต่มันก็เป็นสอดหลักที่มันมีแค่นั้นจริงๆ ข้อสังเกตคือ ช่วงที่พุทธยังไม่มา พระเวทเป็นโนว์ฮาวใน Family ในชนเผ่า ไม่มีการเปิดเผย ไม่มีการแต่ง ไม่มีวรรณคดีสันสกฤตอะไรเลย นอกจากพระเวท แต่พอพุทธมาเริ่มมีการ สังคายนาพระไตรปิฎกในช่วงหลังพุทธกาลเริ่มมีการสังคายนาพระเริ่มเหมือนกับส่งผ่าน ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรกันเริ่มขยายพุทธกระจายไปทั่ว พอยิ่งมาเจอพระเจ้าอโศก ทุกคนคะพระเจ้าเสาพระเจ้าอโศกอะ อยู่ทั่วอินเดียเลยนะ เสาพระเจ้าอโศกเป็นเครื่องมือในการบริหารราชการแผ่นดินของพระเจ้าอโศก มีคนตั้งคำถามว่าสรุปแล้วพระเจ้าอโศกอะเป็นพุทธหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่เป็นองค์เขาเรียกอะไรศาสนูปถัมภก แต่มันก็มีนักวิชาการอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ตีตกมาว่าพระเจ้าอโศกเป็นพุทธแหละ เพราะว่าทุกอย่างที่มันเขียนในแผ่นหิน Major Rock Edict Minor Rock Edict ทั้งเสาอโศกเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพุทธหมดเลย เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันใช่ไหมวันตอนบ่ายนี้ ที่สารนาถมันก็จะเป็นประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับพุทธ ยิ่งพระเจ้าอโศกเข้ามา พราหมณ์พระเวทก็ยิ่งเสื่อมอำนาจลง เขาปรับตัวยังไงรู้ไหมคะทุกคน เขาเขียนวรรณคดีสันสกฤตขึ้นมาใหม่ โดยเปลี่ยนจากพระเวทกลายเป็นปุราณะ ไอ้ที่พี่แมนพูดนั่นแหละปุราณะ มันก็คือมีรากมาจากพระเวทหมดเลย แต่ว่าแค่เปลี่ยนชื่อ แล้วก็ใส่เป็นพวกวรรณคดีปรัมปราอะไรใดๆทั้งหลายทั้งแหล่ที่มันเป็นประโยชน์กับพราหมณ์เขา แล้วก็ สมัยก่อนอะที่เรา รู้จักกันในชื่อวัสกรพราหมณ์อะ วัสกรพราหมณ์อะคือพราหมณ์ที่ ปรับจากที่ปรึกษาชนเผ่าอะกลายเป็นที่ปรึกษากษัตริย์ แล้วเขาก็มีพราหมณ์แบบนี้อีกหลายคนมากทำการแต่งหนังสือดังนั้นสมัยก่อนก็คือในช่วงพุทธกาลอะหลังจากช่วงพุทธกาลมาประมาณ 200-300 ปีอะ พราหมณ์พระเวทเริ่มแต่งหนังสือเริ่มแต่งวรรณคดีแล้วเปลี่ยนรูปแบบของวรรณคดีให้มันเข้าถึงคนให้มากขึ้น มีอะไรบ้างอะ กาวตินยะอัฏฐศาสตร์ใช่ไหมที่เป็นวรรณคดีอัฏฐศาสตร์เนี่ยเป็นวรรณคดีประเภทศาสตร์สันสกฤต กาวตินยะเขาแต่งเกี่ยวกับเรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน แกรมมาสันสกฤตของปตัญชลีมหาภาสยะแล้วก็ปุราณะซึ่งเป็นวรรณคดีศาสนา เขาเอาไอ้วรรณคดีหลักๆเหล่านี้ค่ะไปกระจาย ให้พราหมณ์ตามหมู่บ้านเราเห็นหมู่บ้านแบบนี้ไหม พวกพราหมณ์เนี่ยเขาก็จะไปเหมือนกับเอาก๊อปปี้อ่ะของวรรณคดีเหล่านั้นน่ะแล้วก็มาสอนคนในหมู่บ้านวิธีการสอนของเขา ที่เรา ที่เห็นที่ไวสาลีอะค่ะที่ในหมู่บ้านอะ อาจารย์เขาก็จะมานั่งแล้วเด็กๆก็จะสอนเขาจะใช้วิธีการสอนแบบนั้นแหละมันก็เลยเป็นการกระจายอะไรร่วงมันก็เลยกลายเป็นการกระจาย แล้วก็รื้อฟื้นวัฒนธรรมของพราหมณ์โดยเฉพาะในเรื่องวรรณะขึ้นมาใหม่ พอพระพุทธเจ้าเราอะเริ่มได้รับการ แบบเหมือนกับ popular มากขึ้นอะเขาก็เกิดกลัวขึ้นมา พุทธาวตารก็เลยปรากฏในปุราณะสักประมาณในช่วงคริสตศตวรรษที่6ก็คือประมาณ600ปี 1600ค่ะตอนนี้เราเป็น2023ใช่ไหม ช่วงประมาณปี600อ่ะ พุทธาวตารปรากฏขึ้นแล้ว เขาไม่ได้มองเราเป็น แบบเป็นครูนะคะในวิษณุปุราณะอ่ะเพิ่งไปอ่านมา เขาบอกว่าเราอ่ะ ทั้งหมดอ่ะเป็นอสูร เป็นอสูร พระวิษณุแปลงกายลงมาเป็นชีเปลือย ขอทาน แล้วก็บอกเห็นเหล่าอสูรก็คือพวกเราตอนนั้นยังไม่บวชนะ เห็นเหล่าอสูร ไปบอกกับอสูรว่าท่านอยากได้ทางแห่งความ เหมือนกับบรรลุไหม อสูรบอกอยากได้งั้นท่านจงตามเรามา แล้วชีเปลือยขอทานนั้นก็โกนหัว นุ่งห่มเหลืองผ้าสีแดงแล้วสอน สิ่งที่ออกหนีห่างจากพระเวทแล้วหลังจากนั้นอสูรเหล่านั้นก็เรียกตัวเองว่าอรหันต์ แล้วก็ช่วยกันสอนเหล่าอสูรด้วยกันและบรรลุเป็นอรหันต์ทั้งหมด แต่สุดท้ายหนทางของอสูรเหล่านั้นคือนรก อันนี้คือมัน กำหนดไว้เขียนไว้ในวิษณุปุราณะเลยในบทที่13ว่าพระพุทธเจ้าของเราและพระสงฆ์คืออะไร เนี่ยค่ะมันคือมุมมองของฮินดูเขาที่มองพระเราแต่ว่าอันนั้นมันก็เป็นเรื่องของตำรานะคะ เพราะว่า รู้สึกหลักใหญ่ใจความสำคัญอะคือเขาก็ต้องการที่จะเหมือนกับเอา กลืนเรานั่นแหละเพราะว่าสมัยก่อนอะวัดไทยอะสมัยก่อนอะ ฮินดูไม่มีวัดนะคะ ซาโมซ่าใช่ปะ อ๋อรถไฟเหรอ อ๋อนิวก็ซาโมซ่า
บรรยายไปก็ซาโมซ่า
กำลังแบบคาดหวัง ต่อถึงไหนแล้วอะ อสูรใช่ไหมแล้วไงต่อ
ฮินดูก็หนี ซาโมซ่ามาให้ดู
ไม่คือ อันนั้นมันคือเรื่องของที่พราหมณ์เขาแต่งไง พราหมณ์เขาก็แต่งเหมือนกับพยายามที่จะ คือสมัยก่อนเราก็เป็นคู่แข่งของเขาอะ เขาก็ต้องทำให้เรากลายเป็นตัวร้ายเนาะในเรื่องเล่ามันก็ต้องมีพระเอกกับตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลักใหญ่ใจความอะเขาพยายามที่จะ กลืนเราเพราะว่าสมัยก่อนอ๋อเรื่องวัด ฮินดูไม่มีวัดนะคะ พราหมณ์พระเวทไม่ได้สร้างวัดไม่ได้สร้างเป็นแบบแท่นบูชาแต่ พุทธเราอะสร้างตั้งแต่สมัย ที่พระเจ้าพิมพิสารถวายที่ แล้วอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็ถวายที่มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับเป็นวัดพุทธขึ้นมาแล้วมันก็ใหญ่โตขึ้นมา มันก็เลยอาจจะมีการเหมือนกับ มองอะแล้วก็เปรียบเทียบกันอะแล้วก็สุดท้ายอะพอมันมีการ ขยายตัวของสังคมขึ้นมาเรื่อยๆแล้วพระก็เหมือนกับพุทธก็ขยายไปเรื่อยๆพราหมณ์เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันเขาก็เลยต้องปรับ จากพระเวทมาเป็นฮินดู ก็เลยเกิดเป็น พระ ศิวะเอ้ยพระพรหมก่อนพระพรหม แล้วก็พระวิษณุผู้รักษาแล้วก็พระศิวะผู้ทำลายซึ่งมันก็ล้อๆกันมาจากเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเมืองที่เราจะไปคืออโยธยาใช่ไหมคะ เป็นบ้านเกิดของพระรามนะ ใช่ไหม ซึ่งถามว่า ฮินดูเนี่ยจะหาหลักฐานมาจากไหนว่าอันนี้อะไรยังไงเขาเอาจากปุราณะ ก็มีการตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วปุราณะมันแบบมันเชื่อถือได้แค่ไหน เชื่อไม่ได้นะคะ เชื่อถือไม่ได้เลยแต่มันเป็นหลักฐานแหล่งเดียวที่เราจะสามารถกลับไปอ่านได้ว่าเขามองประเด็นนี้เรื่องนี้อะไรยังไงในปุราณะเนี่ยมีเรื่องเยอะแยะมากมายรวมถึงเรื่องจันทระวงศ์สุริยวงศ์ก็คือวงวานของกษัตริย์เก่าๆด้วยแล้วก็มีปรากฏพระนามของกษัตริย์พุทธของเราอะอยู่ด้วยเหมือนกัน ซึ่งมันก็คือเป็นเรื่องเล่าชาวบ้านนั่นแหละ ปึ๊บ พุทธาวตารก็กลายเป็นปางอวตารหนึ่งของ พระวิษณุไป แล้วเขาก็ทำการยึดวัด การยึดวัดมันก็ไม่ได้อยู่ดีจะไปยึดอ่ะ คือพอพราหมณ์เขามีการปรับตัวเข้าไปสู่เป็นที่ปรึกษาพวกปุโรหิตของกษัตริย์อ่ะ เขาก็ไปบอกว่า ถ้าเกิดยูจะให้ไอทำพิธีบูชานะ มันก็ต้องมีการ give ดานะคำว่าดานะหรือคำว่าทานอ่ะเป็นภาษาสันสกฤตที่ปรากฏในพระเวทเลยมันแปลว่าทานนั่นแหละค่ะดานะก็คือทาน ก็คือถ้าพราหมณ์จะไปทำพิธีบูชาให้ทำยันพิธีบูชาให้ก็จะต้อง มีของตอบแทนก็คือดานะ ซึ่งในสมัยก่อนอ่ะพราหมณ์เขาเรียกร้องดานะก็คือที่ดิน มันก็เลยเกิดระบบบราหมณยะแลนแกรนต์ก็คือการบริจาคที่ดินให้เป็นทานสำหรับตอบแทนการพิธีบูชา กษัตริย์ พอได้เป็นเจ้าเขาก็ จะเป็นเจ้าของที่ดินหมดเลยพอพราหมณ์จะไปบูชาเขาก็เอาที่ดินให้ทำให้เกิดการขัดแย้งกันในพื้นที่ตรงนั้นน่ะอย่างเช่นที่อโยธยาที่เรากำลังจะไปถึงอ่ะมันจะมีเคสหนึ่งก็คือเคสมัสยิดบาบรี ก็คือ เวลามันผ่านไปนานมากละคนมุสลิมก็เข้ามาแล้วก็มาตั้งมัสยิด คนฮินดูก็ไปบอกว่าไอ้ที่ที่อยู่ตั้งมัสยิดเนี่ยเป็นบ้านเกิดของพระรามดังนั้นไอ้มัสยิดนี้ไม่สมควรที่จะอยู่ตรงนี้ทำลายมัสยิดฆ่าคนมุสลิม เหมือนกันประเด็นนี้ก็คือเกิดขึ้นที่พุทธคยาเพราะว่าพุทธคยามันเป็นสถานที่ตรัสรู้ กษัตริย์พุทธเคยมาพระเจ้าอโศกมาตั้งมาสร้างเจดีย์พุทธคยาไว้ มาทำนุบำรุงนู่นนี่นั่นอะไรเอาไว้ ในพุทธศาสนาของเราแล้วก็มีกษัตริย์พุทธองค์อื่นๆมาสร้างเป็นสถูปเจดีย์บริวาร พอ ฮินดูเรืองอำนาจขึ้นกษัตริย์ก็เลยมอบที่ดินตรงนั้นให้กับตระกูลมหัน ตระกูลมหันเป็นพราหมณ์ก็เลยได้ที่ดิน มันก็เลยกลายเป็นคอนฟ lict ขึ้นมาว่าอันเนี้ยเป็นของพุทธแต่คนที่มี title ที่มีเป็นชื่อเป็นเจ้าของโฉนดอ่ะคือพวกพราหมณ์พราหมณ์ก็บอกว่าอันนี้ของฉันก็เลยเอาศิวลึงไปตั้ง เนี่ยค่ะมันก็เลยเป็นความขัดแย้งกันปัญหา ของประเทศภารตนี้ที่มันมีรากเหง้ามาจากประวัติศาสตร์ก็คือการบูชายันอะไรของเขานั่นแหละ ซึ่งก็เป็นปัญหาที่เราต้องศึกษากันต่อไปนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะส่วนพุทธาวตารก็ไม่ได้แปลปุราณะนะคะขออนุญาตแก้นิดนึงคือมันจะมีวรรณคดีสันสกฤตเล่มหนึ่งที่ กวีคนแคชเมียร์เขียน ประวัติศาสตร์อินเดียน่ะ ไปหาที่แคชเมียร์ได้มันจะมี เล่มหนึ่งชื่อราชตรังคีนีของใครก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นประวัติศาสตร์อินเดียที่เขียนโดยคนแคชเมียร์ เขียนเลย ว่าอะไรยังไงเพราะว่าเขาเริ่มมีการบันทึกไว้ตั้งแต่ตอนนั้น เล่มที่จะใช้ก็คือ ทศาวตารจริต คนแต่งคือเกษเมนทระนะคะเป็นกวีชาวแคชเมียร์แต่งในภาษาสันสกฤต ข้อสังเกตของการที่พระพุทธเจ้าของเรากลายเป็นปางอวตารก็คือ มีบันทึกไว้น้อยมากค่ะ มีบันทึกไว้น้อยมากคือพูดถึงในปุราณะอะอย่างเช่นอัคนิปุราณะอะเขาก็พูดแค่ว่าปางอวตารมีอะไรบ้าง1 2 3 4ถึง6ถึง10เกากี่อวตาร ในครุฑปุราณะก็มีแค่ว่าแม่ชื่ออัญชนาพ่อชื่อสุโธทนะแล้วก็มาล่อพวกอสูรและอสูรก็นุ่งเหลืองห่มเหลืองแต่ที่มันเยอะที่สุดอะที่คุยให้ฟังนั่นแหละคือวิษณุปุราณะก็คือตอนแรกพระพุทธเจ้าเป็นขอทานเปลือยแล้วก็โกนผมแล้วก็นุ่งห่มเหลืองแล้วพวกเราก็กลายเป็นสาวกอสูรอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่ว่าที่ต้องการจะศึกษาคืออยากที่จะรู้ว่าเขาเขียนพุทธประวัติอย่างไร ในฝ่ายของสันสกฤตคือมุมมองของฝั่งฮินดูที่มีต่อ พุทธเจ้าของเราอะ ในภาษาสันสกฤตอะมันมีหลักฐานอะไรบ้างซึ่งจากที่ไปศึกษามามันมีแค่เล่มนี้เล่มเดียวที่มันค่อนข้างเยอะ แล้วเขาก็จะล้อกันมาจาก วรรณคดีสันสกฤตที่เป็นพุทธคือสมัยก่อนอะ พอทำการสังคายนาครั้งที่หนึ่งแล้วใช่ปะคะ มันก็มีการแตกย่อยนิกายออกมาละตั้งแต่สมัยพระเจ้า อชาตศัตรูเนาะ มันก็จะมีการแตกย่อยออกมาแล้วพอเป็นการแตกย่อยออกมาเสร็จปุ๊บสมัยหลังๆต่อมามันก็จะแยกเป็นมหายานมหายานอ่ะก็แต่งคัมภีร์ของเขาเหมือนกันซึ่งคัมภีร์ของมหายานไม่ค่อยได้รับความนิยมในไทยเท่าไหร่เพราะเราเป็นเถรวาทแต่ส่วนตัวคิดว่ามันก็น่าจะศึกษาไว้เหมือนกันเพราะว่าการดูว่าแนวคิดของมหายานเขาปรับตัวยังไงให้สู้กับพราหมณ์ฮินดูในช่วงนั้นน่ะเพื่อที่พุทธศาสนามันจะอยู่รอดอ่ะก็ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าเราจะไปเจอไม่ใช่แค่ ฝั่งที่ไกลๆอ่ะที่นาลันทาเราก็เจอพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรแล้วดังนั้นเนี่ยแหละค่ะคือแนวคิดของมหายานที่มันเข้ามาเพื่อที่จะมาสู้กับฝ่าย ฮินดูเขานะคะ ประมาณนี้แหละค่ะทุกท่านเนี่ยแหละค่ะมันจะค่อนข้างเยอะมาก ถ้าท่านใดสนใจจะศึกษาต่ออะไรที่มันไม่ใช่ฝั่งจารีตมากก็คือนิมนต์เรียนเชิญอักษรจุฬาได้นะคะหรือพวก อินเดียศึกษาของแต่ละมหาลัยก็มีหมดมหิดลธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวเรียนจบธรรมศาสตร์มา2ใบแล้วอยากเปลี่ยนบ้างก็เลยไปเรียนอักษรจุฬาแทน ก็สนุกดีค่ะในคณะก็มีพระเรียนเยอะ นะคะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่เปิดโลกเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่า ชีวิตนี้ก็อ่านไม่หมดเรียนไม่หมดเพราะมันเยอะมากนี่แค่แขนงที่มันเกี่ยวกับอันเนี้ยไปทางฮินดูนิดหน่อย ยังไม่รวมไอ้พวกพุทธศิลป์น่ะค่ะถ้าเกิดท่านใดเคยไปที่แบบอย่างยกตัวอย่างแค่ศาลจีอ่ะไอเสาโตรณะอ่ะ เขาสามารถจิ้มดูได้เลยนะว่า ดอกบัวหมายถึง แจกันหมายถึง อันนี้คือพุทธประวัติตอนไหนอันนี้คือชาดกตอนไหนคือมันมีรายละเอียดอยู่ใน พุทธศิลป์ของเราอ่ะมันมี story เรื่องราวมากมายที่เราสามารถศึกษาได้เลยว่าคนสมัยก่อนนะเขาคิดอะไร แล้วทำไมเขาถึงเอาเรื่องเนี้ยมาใส่ไว้ใน ของเรา แม้แต่ที่พุทธคยาที่เราเห็นเป็นซุ้มประตูอะค่ะ เป็น rail เขาเรียกว่า railing ก็คือกำแพงอะ ไอ้ดอกไม้คนอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีความหมายมีสื่อเหมือน